สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน EP นี้เป็น EP พิเศษมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้มาอ่านกันนานมากๆแล้วนะคะ นานมากแค่ไหนเกือบเดือนไหม <laughs> เกือบเดือนไหม ถึงไหม ไม่รู้ว่าโบจำไม่ได้ว่าถึงเดือนไหม เพราะว่า ด้วยแบบติดภารกิจเนาะ แล้วก็ เราก็ทำ random เอ่ยอะไรเอ่ยกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมา ดูหน่อยมาเคลียร์พลังงานกันหน่อยนะคะนะว่าจะไปในทิศทางไหนกันนะคะสำหรับความเป็นเรื่องเล่าเขาและคุณค่ะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด2กองด้วยกันนะคะ ซึ่งฝั่งหนึ่งจะฝั่งคุณจะเป็นสีชมพู ฝั่งเขาจะเป็นสีดำนะคะ ฝั่งคุณจะเป็นสีชมพู ฝั่งเขาจะเป็นสีดำ ฝั่งละ8ใบ แล้วก็จะมาอ่านเล่าเรื่องราวนะคะ ความเป็นตัวคุณและเป็นตัวเขานะคะ อัปเดตพลังงานในช่วงระยะนี้ ในส่วนนี้เป็น random นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective ก็เอาที่สะดวก โอเคไหม แต่เดี๋ยวเราเริ่มดูกันดีกว่านะคะ เราจะมา เปิดพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด8ใบนะคะ ฝั่งคุณ8ใบ ฝั่งเขา8ใบ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะโบฝากกด subscribe ช่องไว้ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่ง และอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอกันมาเนาะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมรับฟังคลิปและเป็นการ support กันทางอ้อมด้วยนะจ๊ะ อ่ะ 2 4 6 และ 8 ค่ะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เปิดนานแล้วอ่ะ ก็เลยตื่นเต้นนะ อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะ ฝั่งคุณสีชมพูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ชอบสไตล์การอ่านไพ่ก็สามารถกด subscribe กันไว้ได้นะคะ จะได้แบบ นะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิปถัดๆไปนะคะ 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอ้ยตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย จริงๆ ไม่ได้โกหกเลย เพราะว่า คือเรารู้สึกว่า energy เราดีช่วงเนี้ยแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดก่อนหน้านี้เปิดทีไรแล้วมันเป็นพลังงานแบบรักสามเศร้า มันเป็นแบบรักเขารักเธอรักอะไรอย่างเงี้ยโบอยากได้พลังงานที่แบบมันสดใสบ้างโบก็เลยแบบรอ energy ที่ตัวเองแบบ รอช่วงที่พลังงานของตัวเองแบบสดใสซะหน่อยเดี๋ยวค่อยมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เขาคือใครมาเช็คพลังงานก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่เรื่องของคุณมันจะใช้ตั้งแต่ต้นจนจบโอเคนะ อ่ะขอดูหน่อยค่ะว่าคนคนนี้เขาคือใคร เขาคือใครนะคะพลังงานของเขาคือใครไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกเป็น3ถ้วยเลยทุกคน3ถ้วยนะคะพลังงานของเขาเป็น3ถ้วยเขาอาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข3เยอะๆเช่นเกิดวันที่33 23นะคะ30 31นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข3เยอะๆก็เป็นไปได้ในส่วนนี้ระหว่างเปิดนะคะมันอาจจะมีแบบพลังงานขึ้นมาเรื่อยๆนะคะในลักษณะของลัคนาราศีและความเป็นตัวตนของเขา แต่ในส่วนนี้นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคนคนนี้ ออกแนวแบบ โบรู้สึกว่าคุณกับเขาเจอกันแล้ว แล้วตัวเขาเนี่ย ก็อยากเจอคุณด้วย จากไพ่อะนะ มีความรู้สึกแบบ เขากำลังอยู่ ในสังคมที่ เขาสบายใจ อยู่ในจุดที่เขาสบายใจ กำลังทำในสิ่งที่เขาสบายใจอยู่ หรือบางผู้บางคนอาจจะไปกินไปดื่มไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งมา เพิ่งกลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ ทีนี้ไหนขอดูฝั่งคุณค่ะ ฝั่งคุณหลายๆคนนะคะ ตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีสิงห์ได้นะคะ แต่ด้วยความเป็นราศีสิงห์อะโบโบเห็นไพ่ Strength อะโบโบเห็นไพ่ Strength และ energy ของความเป็นไพ่ Strength อะคุณจะเห็นในลักษณะของผู้หญิงที่แบบนะลูบหัวราชสีห์ลูบหัวสิงโตใช่ไหม แล้วก็ นะ เป็นคนที่สามารถแบบควบคุมและ control อะไรได้ดีอ๋อโบจะรู้สึกถึงความเป็นราศีกันในตัวด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีกันก็ได้นะคะ ราศีสิงห์ก็ได้ ทีเนี้ย ตัวเลขในชีวิตของคุณอาจจะติดเลข 8 เยอะๆก็ได้นะคะ เช่นเกิดวันที่ 8 18 28 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านติดเลข 8 เยอะๆก็ได้ อย่างที่โบบอกเดี๋ยวโบจะเปิดพลังงานขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นยังไงได้อีกคะ อาจจะเกิดในราศีพฤษภได้นะคะ ราศีพฤษภได้ energy เขาดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ ดูเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณ หรือต่อให้เขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็ดูดุ ดูเป็นคนดุดุนะ ลุคเขาดูดุดุไหม เขาเป็นคนที่ มีความเป็นตัวตน ของคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูง เป็นผู้ใหญ่ หลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นคุณครูนะคะ อาจจะเป็นคุณครูคุณหมอ เป็นคนในเครื่องแบบที่แบบต้องช่วยเหลือคน ต้องตัดสินคนอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ หรืออีกในอย่างหนึ่ง คนคนนี้เขาอาจจะ มีคนที่เขาแบบเลือกหรือกำหนดไว้แล้วว่าต้องอยู่กับเขาอะ แต่ไม่รู้ว่าใครนะ เพราะเรายังไม่ได้เปิดไพ่เพิ่มโอเคไหม <laughs> อาจจะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีแดงได้เช่นเดียวกัน หรือยูนิฟอร์มของเขาเป็นสีแดง มันเห็นสีแดงอะมันเห็นสีแดงอะ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นแบบออกแนวแบบลุคแบบผู้ใหญ่ดุ ดูเป็นคนดุอะค่ะ ดูเป็นคนดุ ดูเป็นคนมีความรู้ ดูเป็นคนจริงจัง ในชีวิต พอสมควร เลย อ่ะ ฝั่งคุณเพิ่มเติมค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมได้นะคะ เกิดราศีมิถุนตุลกุมอย่างเงี้ยได้ คุณเป็นคนที่คิดไวทำไว คิดไวทำไว แต่ อาจจะเป็นคนติดเล่นนิดนึงไหม เป็นคนใจดีติดเล่น อันนี้คือ energy ของคุณพลังงานของคุณ หลายๆคนอาจจะ <laughs> ทำไมโบนึกถึงแบบคือมันเป็นไพ่ที่ฝั่งเนี้ยดูนิ่ง แต่ฝั่งคุณน่ะดูแบบใจร้อนน่ะ เธอไม่ทำอะไรสักที เธอจะทำอะไรเธอก็ทำ เธอจะพูดอะไรเธอก็พูด เธอพูดมาสิก็พูดมาสิ แต่ว่า เขายังแบบเขายังนิ่งอยู่ เขายัง keep look ยังเก็บยังมีฟอร์มของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีเนี้ยสิ่งที่ โบรู้แหละว่าคุณอยากจะรู้ว่า เขาคิดยังไงกับคุณ เพราะว่าไพ่คุณบอกมาเลยว่าจะเอายังไงใจดีขนาดนี้แล้วอบอุ่นขนาดนี้แล้วทำขนาดนี้แล้ว อยากรู้จังเลยว่าคิดยังไงทำดีทุกอย่างแล้วให้ทุกอย่างแล้วพยายามแล้ว ลองแบบ ไม่เคยคุยกับใครก็เปิดใจคุยกับเธอนะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดไพ่เพิ่มเติมค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกว่า คุณคือความสบายใจคุณคือ safe zone คุณคือเพื่อน คุณคือคนที่ไว้ใจได้คุณคือคนที่เขาแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุณคือความสบายใจ เป็นแบบเป็น friend zone เป็น คือถ้าพูดถึงคุณนึกถึงคุณแล้วเขานึกถึงความสุขและความเป็นตัวเอง เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือคุณทำให้เขาเป็นตัวเอง สบายใจ ฝั่งคุณล่ะคะ ฝั่งคุณเป็น The Chariot คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศี เขาอาจจะเกิดราศีมังกรได้นะคะ คุณเป็นคนที่เกิดราศีกรกฎได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าถามว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงอะเหรอ คุณรู้สึกว่าคุณแบบ คุณอยากจะแบบ ไม่ได้อยากอยู่เฉยๆแล้วอะอยากจะ action มากๆคือแบบ อยากแสดงให้เขารู้อยากแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณแบบ คุณจริงจังกับเขาแค่ไหนอะคุณอยากมีเขาแค่ไหนแต่ลึกๆแล้วอะ สิ่งที่เห็นเนี่ยจากหน้าไพ่อะเห็นไหม เขาเหมือนเขามีคนสองคนที่จะต้องตัดสินอย่างจริงจัง ส่วนตัวคุณน่ะ ก็มีเช่นเดียวกันโบว่าฝั่งคุณทั้งคุณและเขานะ ทั้งคุณและเขา กำลังดูกันและกันเชิงที่ว่า โบว่าเขาเองอาจจะมีคนในความสัมพันธ์เพิ่มอีกคนหนึ่ง ถามว่าฝั่งคุณมีไหมโบก็ว่าฝั่งคุณมีต่างคนต่างมีตัวเลือก แล้วซึ่งตัวเลือกที่คุณมีอยู่อะ มันไม่ มันไม่ได้คลิกเท่ากับคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงอะ คุณก็อยากได้ความมั่นใจว่าก่อนที่คุณจะ move on จากอีกทางนึงอะ คนคนนี้ เขา 100% กับคุณไหมเหมือนคุณกำลังคิดอย่างนี้อยู่อะ มันก็เลยขึ้นในลักษณะนี้ โบรู้สึกว่าคุณแบบมี passion กับคนคนนี้มากๆ แต่เขายังชิวๆนะเขาชิวๆเขายังไงก็ได้เหมือนแบบยังไงก็ได้จะแบบจะเป็นยังไงก็ได้ แต่ถามว่าตัวของเขาเองอะ มีใครไหมโบว่ามีโบก็ว่าน่าจะมีนะคะ อ่ะไหนขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ไพ่แปดดาบเขาอาจจะเป็นคนธาตุลมได้นะคะแต่ธาตุลมในที่นี้โบเห็นราศีกุมอ่ะ คุณรักเขาแล้วแหละคุณชอบเขาคุณรักเขา คุณชอบเขาคุณรักเขาคุณอยาก ให้เขาเปิดใจให้กับคุณน่ะคุณอยากให้เขาแบบ take action น่ะคุณอยากให้เขาแบบแสดงอะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่า เขาก็คิดตรงกันกับคุณน่ะ คุณจะได้ทำงานในความสัมพันธ์ได้แบบสบายใจเพราะว่าถ้าถามว่าเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงเพิ่มเติมเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็กลัวนะคะ กลัวว่าเนี่ยก็คุณมีพลังงานอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบ แสดงให้เขาเห็นว่าคุณ 100% ป่ะ คุณก็ยังน่าจะมีแบบ มีเปิดใจให้คนนั้นให้คนที่แบบ เป็นคนที่มาก่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าคนที่มาก่อนเขาอะนะคะหรืออาจจะมาที่หลังเขาก็ได้ที่คุณมาถามถึงเนี่ย เหมือนคุณมีช้อยอะถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณมีช้อยแล้วแบบว่าช้อยคุณอาจจะแบบว่า มันก็โดดเด่นจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาก็ได้แต่ถามว่ามีไหมอยากมีไหมอยากมีเขา เขาน่าจะรู้สึกได้แหละ เขาก็เลยกลัว เขารู้สึกว่ากลัวความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ เนาะทำไมคิดอย่างนั้นขอดูไพ่เพิ่มเติมค่ะ หลายๆคนในที่นี้คุณอาจจะเคยแบบมีการ skinship มีการมาหามาเจอกัน มาก่อน เขาอาจจะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า คุณเคยเจอกันมาก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่า ในช่วงจังหวะที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันคุณอาจจะมีพิรุธอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเห็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็เลยเก็บไปคิด และตัวเขาเองก็กลัวด้วยนะ กลัวว่าเขาจะแบบ move on จากคุณยาก ถ้าสมมติว่า เขาเปิดใจจริงๆอะเขากลัวว่าเขาจะ move on จากคุณยาก เพราะว่าเขาเองอะรู้สึกได้ว่าคุณทำให้เขา ต้องการ ในตัวคุณมากๆรู้คุณดูมีแผนอะดูเหมือนมีอะไร ดูเหมือนคนไม่จริงใจในสายตาเขาอะถ้าพูดตามไพ่อะนะ คุณดูไม่จริงใจในสายตาเขา เขาก็เลยแบบ ออกแนวแบบ keep chill ก็ keep chill เป็นแบบ friend zone ไปอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกสบายใจในจุดจุดหนึ่งแต่ถ้าถามหา เรื่องของแบบจะแบบเป็นแฟนกันหรืออะไรใดๆกันหรือเปิดเผยความรู้สึกอะ เขายังมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้จริงใจ หรือไม่ได้ใส่ความจริงใจเขามากพอ หรืออาจจะแบบว่าเขาอาจจะสังเกตพฤติกรรมคุณอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ส่วนฝั่งคุณน่ะอาโบก็ว่าแหละ ก็น่าจะใช่แหละ เพราะว่าพลังงานของคุณมันเป็นเจ็ดดาบ คุณก็อาจจะแบบว่า เออ ฉันก็แบบมีเชิงของฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่าเธอ say yes อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบว่าใช้เวลาในการคบกันได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังมีแบบลูกล่อลูกชนอย่างที่เขารู้สึกอะแหละ เขารู้สึกได้แหละ ทีนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเขาจะ take action อะไรไหม นะ จะ take action อะไรไหมขอดูหน่อย มีเธอ ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมคนคนนี้นะ ถ้วยมาแล้วไง เธออยากได้นี่ อยากได้แบบนี้ไหม อยากได้แบบนี้นี่ มีให้นะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่มีให้ มีให้นะ ถ้าวันนี้ ถ้าสมมุติว่า อ่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้นะคะ คุณสื่อสารไป หรือคุณมีอะไรไปแลกกับเขาในลักษณะของคำพูด หรือการสื่อสารหรือการกระทำ เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณ คุณไม่เคยบอกความรู้สึกเขาไปหรือเปล่า หรือคุณอาจจะแบบบอก หลายๆคนบอกว่าบอกนะคะ คุณโบ ก็บอกนะ ก็บอกเขาไปแล้วแต่เขาไม่ได้อะไร แต่บอกแบบนี้หรือเปล่า เวลาคุณพูดอะคุณพูดแบบนี้หรือเปล่า เราคบกันเราเธอรู้สึกยังไงกับเราอะ แต่ยังไม่ทันให้เขาตอบนะ แต่ถ้าเธอไม่รู้สึกกับเราก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราก็เป็นเพื่อนกันไปก็ได้ เออตัดบทไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเธอยังไม่พร้อมก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ เออ แต่ถามเขานะว่ารู้สึกยังไง แล้วก็บอกความรู้สึกไปหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ดันไปลงท้ายว่า เอาไม่เป็นไรเราก็คุยกันไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วก็ค่อยๆคบกันไป ค่อยๆศึกษากันไปก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาแบบ ฮะ ฮะ ลังเลไงที่จะให้ถ้วยเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีความลังเลแหละ ชอบแหละ มี passion กับคุณแหละ แต่อาจจะถูกเบรกไว้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่คุณแบบ นะ อาจจะมีฟอร์มอาจจะแบบดูแบบมีแผนมีอะไรจนเขาแบบมันซับซ้อนเกินไปบางทีเขาก็คิดไม่ทันอ่ะ คำพูดของคุณอ่ะบางทีมันซับซ้อนเกินไปคุณลองไปทบทวนกับตัวเองดูนะว่าคุณพูดแล้วคุณสื่อสารอะไรที่มันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนออกแนวแบบ mind game แล้วมันซับซ้อนเกินไปหรือเปล่ามันเลยทำให้คนคนนี้มันเป็นในลักษณะนี้อ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนคุณตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะเป็นเพื่อนเป็นความสบายใจเป็น friend zone อะ keep friend zone เป็นความแบบเหมือนเขาก็แบบ ก็จริงจังอ่ะก็อยากจะจริงจังอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะเหมือนแบบ เพราะมันมีอะไรกักๆกันอยู่ในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย นะคะแต่สิ่งที่คุณรู้สึกอ่ะคุณรู้สึกได้คุณรู้สึกแหละว่าอยากจะมีอะไรให้เขาอยากจะมี action อะไรบางอย่างให้เขาเห็นว่าคุณแบบก็สนใจในตัวเขานะคุณเขาเป็นคนที่คุณสนใจมากนะ เหมือนคุณจะทำอะไรบางอย่างให้เขาเห็นเช่น โพสต์ลง story หรือ คุณอาจจะใส่ใจย้อนกลับไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของวันแรกที่เจอกันวันแรกที่คุยกันหรืออะไรใดๆหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้เขารู้ในช่วงระยะนี้ก็ได้นะคะมันเลยทำให้เขาแบบอ่ะเธอส่งสัญญาณมาแล้วอ่ะถ้วยเนี้ยก็น่าจะเหมาะกับเธอแล้วแหละเธออย่าเล่นตัวนะ <laughs> เป็นในลักษณะนี้ไปอ่ะทีนี้ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะนะจะมี take action อะไรเพิ่มเติมไหม มี คุณบอกว่าคนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณเขาแล้วแหละ แต่ว่า เขาดูเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แสดงออกเรื่องความรัก ที่มันตรงตามที่คุณต้องการ ไม่ได้แสดงออกเรื่องความรักความรู้สึกตามที่คุณต้องการ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือภาษารักไม่เหมือนกันคุณอาจจะมีภาษารักหรือภาษาของคนที่แบบว่า เวลามีความรักคุณอาจจะพูด คุณอาจจะโพสต์ลงโซเชียลคุณอาจจะแบบว่าระบายความในใจออกแนวแบบ action ให้เห็นโดยการสื่อสาร แต่สำหรับเขาอะไม่ใช่ไงเขาไม่ใช่คนสื่อสารเขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกซึ่งการกระทำแบบจากแบบ สิ้นสุด friend zone แล้วนะ ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้วนะฉันจะสม่ำเสมอให้เธอเห็นแชทฉันจะสม่ำเสมอ การกระทำฉันจะสม่ำเสมอนู่นนั่นนี่ฉันจะสม่ำเสมอแต่ฉันไม่พูด ให้เธอไปดูเอาเองว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ส่วนภาษารักของคุณอ่ะมันก็จะเป็นในลักษณะของการแบบสื่อสารการแสดงออกการพิมพ์การอะไรใดๆก็ตามมันไม่เหมือนกันไงมันเลยทำให้คนทั้งคู่อ่ะ ยังกักกักความรู้สึกกันอยู่ นะคะอันนี้คือตัดเรื่องของคนของคุณไปเลยนะคนของคุณหรือคนของเขาตัดไปก่อนเพราะว่าโบแอบเห็นว่ามันจะมีในลักษณะของการที่คุณอาจจะไม่ได้แบบ รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าสมมติว่าคุณมี คนที่คุณคุยอยู่หรือให้ความสำคัญอยู่อ่ะคุณก็อยากจะแบบ คุณอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้ก่อนแล้วคุณถึงจะแบบ move ออกมาอย่างเงี้ยออกแนวแบบคบซ้อนอะถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่แหละเพราะว่าหน้าไพ่มันบอกแบบเนี้ยฝั่งเขาก็เช่นเดียวกัน อ่ะไหนขอดูไพ่สรุปหน่อย ไพ่สรุปเห็นไหมเขาแอบส่องแอบมองคุณนะ เหมือนเขาพร้อมที่จะโสดมากๆแล้วนะ หลายๆคนในที่เนี้ย ต่อให้เขาเหมือนมีคนที่เขาอยากจะจริงจังด้วย หรือมีคนที่จริงจังด้วย แต่เหมือนเขาเคลียร์สถานะตัวเองแล้วนะว่าให้ใครๆได้เห็นแล้วว่าเขาโสดอะหรือเขาไม่มีใคร หรือเขาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่มีใคร เพื่อที่จะให้คุณได้เห็นว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ยังโสดนะ ไม่มีใคร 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 ส่งสัญญาณมาบอกคุณแหละ นะคะ แอบส่องแอบมองคุณแหละ ฝั่งคุณ ฝั่งเขาอะ9เหรียญแต่ฝั่งคุณนะ5เหรียญแสดงว่าตัวฝั่งที่ไม่พร้อมจริงๆอะบอกว่าคือตัวคุณ ไม่ใช่ตัวเขา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้โบว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา แต่มันขึ้นอยู่กับคุณ ฝั่งคุณถ้าคุณเคยวิ่งไล่ตามเขา ก่อนหน้านี้นะ ถ้าสมมติว่าคุณเคยพยายามทำงานในความสัมพันธ์มาก่อน และเขาให้ลักษณะของ friend zone หรือการเป็นเพื่อนกับคุณ มาเจอกันแต่ก็เพื่อนกัน มาเจอกันก็เป็นเพื่อนกันเป็นคนคุยหรืออะไรใด ๆ บอกเลยว่าหลังจากนี้ไปอ่ะ เขาจะเป็นฝ่ายที่ มองหาคุณ มองหาคุณหรือให้ความสัมพันธ์กับคุณ เป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ เป็นฝ่ายเดินตามคุณ แล้วตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่า ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก คุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน เคลียร์พลังงานตัวเองก่อน เคลียร์ energy ตัวเองก่อนที่เคยมองเขาในแง่ลบ มันอาจจะเป็นในลักษณะนี้ ทีนี้เนี่ยขอดูไพ่ใต้สำรับหน่อยสรุป ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นคิงไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นคิงไม้เท้าเธอ <laughs> เอาสิ เอาสิ คนสองคนนี้ เขาก็คิงไม้เท้า คุณก็คิงไม้เท้า นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในต่อไป บอกเลยว่าคุณไปเจอมวยถูกคู่ สนุก ต่างคนต่างเหมือนกันแล้วเหมือนกันเกิน นะ จะดึงดูดกันและกันแบบสุดๆ ดึงดูดในที่นี้ก็คือ งัดด้านดีและด้านเสียของแต่ละคนมาชนกัน ดูซิว่าจะรับได้หรือเปล่า แล้วดันเหมือนกันอะไปเจอคนที่แบบเหมือนกันอะเหมือนส่องกระจกแล้วเจอกันอะนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็เรื่องราวนี้ถ้าเป็นของใครก็มาเคลมกันเอาเองนะคะ ถ้ามันใช่เรื่องของคุณมันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ตั้งแต่ทีแรกโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่ามันใช่เรื่องของคุณหรือเปล่านะคะ และใครที่มีความรู้สึกเอกับหน้าไพ่อยากจะมาเช็คดวง อยากจะเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับการ support กันทุกช่องทางแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ